ต้นครัวเป็นอะไร เป็นคิมาริกับต๊อกบกกีทำโคตรง่ายโคตรเด็กอ้วน เริ่มมาก็ทำคิมาริต้มน้ำให้เดือด ใส่วุ้นเส้นเกาหลีลงไป ระหว่างรอเส้นสุกก็มาหั่นใบกุ้ยช่ายแล้วก็แครอท พอเส้นสุกแล้วตักออกสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็มาตัดให้เป็นเส้นสั้นๆ ใส่ผักที่เตรียมไว้ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทย คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามาห่อด้วยสาหร่าย ม้วนเป็นแท่งๆ แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็มาเตรียมแป้งทอด มีไข่กับแป้ง ถ้าข้นเกินไปใส่น้ำเปล่าได้นิดนึง จากนั้นตั้งน้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อน เอาสาหร่ายที่ห่อมาชุบแป้ง แล้วค่อยๆเอาลงทอด พอสีสวยตักออกสะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ แล้วก็มาเตรียมทำต๊อก เอาน้ำใส่หม้อไฟฟ้ายี่ห้อแรมจอย ใช้โคตรง่ายแค่เสียบปลั๊ก มีความร้อนให้เลือก 2 ระดับ แล้วเขาก็มีหม้อนึ่งมาให้ด้วย ไม่ต้องกลัวอาหารติดเพราะเคลือบมาอย่างดี พอน้ำเริ่มร้อนใส่แป้งต๊อกลงไป แล้วปรุงด้วยซอสโคชูจัง ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล เพิ่มความแซ่บด้วยซอสเผ็ดเกาหลี คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไส้กรอก แล้วก็ปลาแผ่น คนให้เข้ากันชิมรส อันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อย จะต้มเป็นไฟเบารอจนงวด พองวดได้ที่แล้วใส่ชีสเพิ่มความพรีเมียม ใส่คิมาริที่เตรียมไว้ แล้วก็นำไปเสิร์ฟให้มนุษย์แฟนได้แล้วครับ
นี่แหละมันต้องแบบ